คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาที่วัดศาลาลอยนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบ กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่เรามาที่นี่นะคะตอนนี้เป็นช่วง ค่ำนะคะเพื่อที่จะมาไหว้ พระราหูนะคะพระราหูได้ย้ายออกจากราศีเมถุนมาอยู่ที่ ราศีพฤษภนะคะทางวัดศาลาลอยก็มีการที่มีการไหว้พระราหูในการเปลี่ยนย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ พอมาถึงปุ๊บนี่นะคะเราก็มาที่หอเทพพระราหูนะคะซึ่งมี รูปของพระราหูทรงครุฑอยู่ที่หอเทพพระราหูแห่งนี้นะคะก็ นำของดำที่ทางวัดเนี่ยได้จัดไว้นะคะก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาไหว้พระราหูแล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะนำกระเป๋าเงินนำธงอะไรมา แตะตรงนี้แล้วก็ขอพร ตอนนี้เราจะเดินมาที่ เจดีย์เก็บอัฐิของย่าโมนะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้า ก็มากราบย่าโมนะคะเพราะว่าพิธีไหว้พระราหูเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นเรามาเดิน ไหว้พระเอ่อไหว้ ย่าโมและเดี๋ยวเราจะไปที่ อุโบสถหลังเก่าดั้งเดิมที่ คุณย่าโมเนี่ยได้สร้างเอาไว้นะคะ นี่เป็นอุโบสถหลังเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะที่ย่าโมท่านได้สร้างไว้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือรูปปั้นพระประหลัดทองคำนะคะเป็นสามีของคุณย่าโมนะคะ อุโบสถหลังนี้เป็นก่ออิฐถือปูนนะคะส่วนหลังคาเนี่ยได้พังทลายลงไปทางวัดก็ได้บูรณะซ่อมแซมนำหลังคาสังกะสีมา ซ่อมแซมนะคะไปก่อน ด้านในก็ยังเป็นเห็นเป็นเห็นเป็น พื้นของอุโบสถดั้งเดิมนะคะคือก่ออิฐถือปูนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครมาที่นี่นะคะก็จะมีพระสงฆ์คอยนั่ง ที่จะถ้ามีญาติโยมที่อยากจะมาถวายสังฆทานอะไรก็จะทำพิธีให้อยู่ที่อุโบสถหลังนี้นะคะนี่มองไปจากข้างในอุโบสถนะคะจะเห็นรูปปั้นพระประหลัดทองคำอยู่ตรง กลางประตูเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะไปที่บริเวณที่ทำพิธีไหว้พระราหูก็คืออยู่ข้างหน้าหอเทพพระราหูทรงครุฑนะคะ ก็จะมีพิธีทางสงฆ์นะคะ ก็จะ พิธีทางสงฆ์เสร็จนะคะ ก็จะมีพิธีไหว้พระราหูนะคะ ไหว้พระราหูเสร็จก็จะรับศีลรับพรประพรมน้ำมนต์แล้วก็เอ่อแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ก็ถือว่าพิธีไหว้ในวันนี้นะคะ เป็น ความสิเป็นสิริมงคลของชีวิต ตอนนี้เรามาที่พิธีแล้วนะคะ เตรียมจะเริ่มทำพิธีไหว้พระราหูกันแล้วค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โอมนะโมนะมสิตวาธิปติง ข้าแต่พระศรีตรีพิษ พิสิสุทธรัตนาธิคุณดุลยเทพ มเหธิมเหสวราธิบดีศรีบรมปรเมศ สุรสภบรสฤษดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถวัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสรักสัปดาห์พิธีเลิกณภูมิโลกนี้ การบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้ขออนุญาตกระทำพีกรรม บูชายาคพิธีตามคติประเพณีบรรพพิสัยจารีตโบราณขอ
เอกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเท วาชนะทาวิสเม ยขคันทัพนาคา ไม่ต้องเบียดกันนะครับ ท่านผู้กำกับนะเชิญเชิญท่านเชิญท่าน นั่งประจำที่เลยนะครับ
อืม